สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะในรายการร่วมคลี่คลายวิกฤตของประเทศค่ะ เมื่อวานนะคะถ้าใครติดตามการอภิปรายในสภาตลอดทั้งวัน จะได้เห็นปัญหาของการขาดความชอบธรรมของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และการชี้ให้เห็นถึงสาเหตุที่ทำให้ผู้ชุมนุมออกมาเรียกร้องให้ประยุทธ์ต้องลาออกนะคะสำหรับรายการร่วมคลี่คลายวิกฤตของประเทศในวันนี้นะคะ เรายังคงเกาะติดคู่ขนานกับสภาผู้แทนราษฎรค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรตินะคะ จากคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลค่ะ สวัสดีค่ะคุณอ๊อฟ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
คุณอ๊อฟเป็น รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย
ครับถูกต้องครับ
เป็นหนึ่งในทีมเศรษฐกิจคนรุ่นใหม่ของพรรคเพื่อไทยด้วยใช่ไหมคะ
ครับถูกต้องครับ
ดังนั้นคำถามที่เราอยากถาม เพราะเมื่อกี้เราบอกแล้วว่า สาเหตุที่ทำให้รัฐบาล ไม่มีความชอบธรรมในการบริหารประเทศต่อ แล้วทำให้พลเอกประยุทธ์ต้องลาออกเป็นสาเหตุหนึ่งที่กลุ่มผู้ชุมนุมเรียกร้อง
ต้อง
มันก็เลยมีการเชื่อมโยงไปเรื่องของเศรษฐกิจ
ใช่
ตอนนี้อยากให้คุณเผ่าภูมิช่วยประเมินหน่อยค่ะ
ครับ
ว่าภาพรวมของเศรษฐกิจและมาตรการทางเศรษฐกิจของรัฐเนี่ย
ครับ
มันได้ผลมากน้อยเพียงใดที่ผ่านมา
ได้ครับ ผมขอเรียนดร.หญิงอย่างนี้ครับว่าขอพูดในภาพกว้างก่อนแล้วเดี๋ยวเราคงมีเวลาได้เจาะกันถึงมาตรการต่างๆนะครับ
ค่ะ
ในภาพกว้างเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้ครับว่าวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากวิกฤตด้านสาธารณสุขนะครับ เพราะฉะนั้นมันมี2วิกฤตซ้อนกันอยู่นะครับ สิ่งที่เป็นตัวชี้วัดและการประเมินรัฐบาลที่ดีที่สุดคือ รัฐบาลจะสามารถสร้างสมดุลระหว่าง2วิกฤตนี้ได้อย่างไรนะครับ ถ้ารัฐบาลที่สามารถควบคุม2วิกฤตนี้ได้อย่างสมดุล ถือว่าเป็นรัฐบาลที่ประสบความสำเร็จ ทีนี้คำว่าสมดุลคืออะไรนะครับ สมดุลคือเราต้องทำให้วิกฤตด้านสาธารณสุขอยู่ในขอบเขตที่ระบบสาธารณสุขของประเทศรองรับได้
ค่ะ
ในขณะที่ไม่ทำร้ายระบบเศรษฐกิจมากเกินไปนะครับ
ค่ะ
รัฐบาลที่ล้มเหลวคือรัฐบาลที่พยายามทำให้ตัวเลขเป็นศูนย์โดยที่เศรษฐกิจพัง
ค่ะ
หรือรัฐบาลที่ทำให้คนล้มตายจำนวนมาก แต่เศรษฐกิจอยู่รอด
ค่ะ
ทั้งสองอันนี้ถือว่าล้มเหลวครับ รัฐบาลที่อยู่ได้รัฐบาลที่ประสบความสำเร็จคือรัฐบาลที่ทำให้ตรงนี้สมดุล ถามว่าไทยอยู่ตรงนั้นไหมคำตอบคือแน่นอนครับไม่ใช่นะครับ เราติดยึดกับคำว่าศูนย์ตัวเลขติดเชื้อในประเทศศูนย์คน เราตั้งกำแพงตรงนั้นหนามาก
ค่ะ
การตั้งกำแพงตรงนั้นหนา มันทำให้เราไม่สามารถก้าวไปสู่การเปิดประเทศได้
ค่ะ
เราไม่สามารถก้าวไปสู่การทำให้กิจกรรมในทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นได้
ค่ะ
นะครับ เรามีกำแพงตรงนี้แล้วเราก็ก้าวไม่ผ่านตรงนี้สักที การจะเปิดประเทศมีข้อเสนอต่างๆ นานา ลองคิดภาพครับ ถ้าสมมุติ รัฐบาลสร้างทัศนคติตัวเลขศูนย์อย่างเงี้ยปลูกฝังไปในประชาชน ฝังให้เกิดความกลัวอย่างนี้ ถ้าสมมติมีคนติดเชื้อ1คนที่ภูเก็ตสมมตินะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคนทั้งประเทศกลัวกันหมด แล้วก็หยุดกิจกรรมทางเศรษฐกิจทั้งหมดของประเทศ
ค่ะ
ครับโรงเรียนทั้งหมดทั้งประเทศปิดหมด คนอยู่ขอนแก่นก็กลัวว่าคนที่อยู่จากภูเก็ตนี้จะบินไปขอนแก่น สิ่งนี้คือความผิดพลาดที่รัฐบาลสร้างให้กับประชาชนทำให้ประเทศเนี่ยไม่สามารถเดินไปไหนได้ในมุมของเศรษฐกิจ
ไอ้ความกลัวตรงนี้ของรัฐบาลนี่แหละที่รัฐบาลพยายามปลูกฝังให้ประชาชนเนี่ย
ใช่ใช่
แต่ทำให้เศรษฐกิจพังและเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนออกมาชุมนุมเนี่ยโดยที่เขาไม่มีความกลัว
ใช่ ใช่
ตัวเลขศูนย์อีกเลยเพราะในกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยถ้าจะต้องมีการติดเชื้อคือคงติดกันไปแล้ว
ครับ ครับครับ
ตอนนี้ ในต่างประเทศพอดร.ออฟพูดถึงเรื่องของความสมดุล
ครับ อ่า
ในต่างประเทศล่ะ
ครับ
ในต่างประเทศเขาก็มีการติดเชื้อโดยเฉพาะในยุโรปก็มีการติดเชื้อกันอย่างรุนแรงเขาเปิดประเทศก่อนเราด้วยซ้ำนะทั้งนั้นที่ผู้ติดเชื้อยังคงมีอยู่ตอนนี้เขามีมาตรการอย่างไรทำให้ความสมดุลระหว่างเศรษฐกิจกับสุขภาพมันเดินไปคู่กันได้
อืม ครับใช่ใช่ ครับ ครับผมขอเจาะไปที่ประเด็นด้านมาตรการรองรับด้านเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ
ในต่างประเทศเนี่ยนานาทุกเกือบทุกประเทศมันมีตำราเดียวกันที่เห็นพ้องต้องกันว่ามี3สิ่งที่ควรจะต้องทำในการที่จะรับมือวิกฤตเศรษฐกิจอันนี้นะครับอันที่1เลยคือคุณต้องพยุงให้บริษัทเอกชนที่ยังมีอนาคตอยู่ไม่ล้มลง
อืม
นะครับอันที่1อันที่2คุณต้องป้องกันไม่ให้ผลกระทบนี้ลงสู่ตลาดแรงงาน
อืม
ต้องป้องกันไม่ให้คนตกงานโดยไม่จำเป็นจำนวนมาก นะครับอันที่3ข้อสุดท้ายคือไอ้วิกฤตเหล่านี้ต้องไม่ลงไปสู่สถาบันการเงิน
ค่ะ ค่ะ
และไม่ทำให้สถาบันการเงินหรือแบงก์เนี่ยล้มลง
ค่ะ
นะครับมีอยู่3ข้อผมจะไปทีละข้อนะฮะว่า ต่างชาติเขาทำอะไรแล้วเราทำไหมนะครับ ประเด็นข้อที่1คือประเด็นเรื่องว่าต้องไม่ให้ภาคเอกชนล้มลง
ค่ะ
ทำอย่างไรเป็นตำราเดียวกันเลยครับให้สินเชื่อให้สภาพคล่องต่อลมหายใจต่อสายป่านให้พวกเขา
อืม
สิ่งนี้ต้องทำแล้วทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันว่าต้องทำนะครับอาจจะเป็นนโยบายอย่างเช่นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ
ค่ะ
พวกซอฟท์โลนต่างๆต่างชาติทำเราทำอันนี้แต่ข้อแตกต่างมันคือเวลาต่างชาติทำเขากำหนดเงื่อนไขเหมาะสมกับสภาวะการ
ค่ะ ค่ะ
กำหนดกระบวนการเหมาะสมกับสภาวะการว่าแบงก์พาณิชย์มันจะมีปัญหานะในการที่ถ้ามุดให้แบงก์พาณิชย์เป็นคนทำอย่างเดียวโดยที่รัฐบาลไม่เข้าไปช่วยเนี่ย
ค่ะ
หรือไม่มีกลไกไปทำให้แบงก์พาณิชย์กล้าปล่อยสินเชื่อเนี่ยแบงก์พาณิชย์ก็จะด้วยความกลัวของเขาด้วยความต้องการปกป้องกำไรของผู้ถือหุ้นอะไรต่างๆนานาทำให้สินเชื่อที่มันเป็นกรอบวงเงินเนี่ยมันไม่ถูกลงไปสู่ในระบบนะครับ
มันก็เลยเป็นข้อจำกัดว่าไอ้ 500,000 ล้านเนี่ย
ใช่ ใช่
กู้กันไปได้แค่
ใช่
ไม่กี่แสนล้านถูกต้องไหมคะตัวเลข
ใช่ใช่ใช้ไปจริงๆยังไม่ถึง 200,000 ล้าน
ค่ะ
นะครับในขณะที่ภาคเอกชนต้องการสินเชื่อต้องการลมหายใจอันนี้อย่างยิ่งยวดแต่รัฐบาลก็ไม่กำหนดกระบวนการที่ทำให้สินเชื่อก้อนนั้นลงสู่ระบบเศรษฐกิจจริง
ค่ะ ค่ะ
ดร.หญิงลองนึกภาพฮะว่าตอนนี้มันเหมือนมีคนจมน้ำอยู่จำนวนมากอยู่ในทะเลสมมติ
อ่าฮะ ค่ะ
500,000 คน
ก็ต้องโยนห่วงยาง
ห่วงยางหรือชูชีพมี 500,000 ชิ้น
ก็ต้องหยุดรีบโยนลงไปในทะเล
แต่โยนไปจริง 200,000 ชิ้นแสนกว่าชิ้นที่เหลือกองเอาไว้ฮะแล้วคนก็อยู่ในทะเลแล้วก็กำลังค่อยๆจมลงไป
ค่ะค่ะ
สิ่งนี้เกิดขึ้นในประเทศไทย
ค่ะ
นะครับเพราะว่ากระบวนการเราออกแบบแค่แมกโครว่าโอเคเราจะมี 500,000 ล้านตรงนี้แต่เราไม่ลงไปดูในรายละเอียดว่าทำยังไงให้ 500,000 ล้านนี้ลงไปสู่พี่น้องประชาชนจริงๆนะครับอันเนี้ยแล้วหากเราไปดูตัวเลขสินเชื่อจริงๆเนี่ยเราจะเห็นว่าสินเชื่อรายย่อยซึ่งเป็นผู้ที่เดือดร้อนสูงสุดในวิกฤตครั้งนี้พวก
ค่ะ
SME ต่างๆสินเชื่อรายย่อยหดตัวนะครับ
ค่ะ
ในขณะที่สินเชื่อรายใหญ่ขยายตัว
ค่ะ
ทำไมเราให้ปล่อยให้มันเกิดสภาวะการแบบนี้ได้ นะฮะ
มีคำถามนิดนึง
ครับ
ก็จะต้องถามต่อไป ก็ในเมื่อ SME เนี่ยถ้ารัฐเข้าไปพยุง
ครับ
แต่ กำลังการขายกำลังการซื้อไม่มีในระบบเศรษฐกิจ
ครับอืม
ต่อให้ SME กู้ได้
อืม
ผลิตต่อ
ครับ
นึกออกไหมคะพยุงการจ้างงานแรงงานจากโรงงานแต่คนมันไม่มีกำลังซื้อ
ครับ อืมอืม ใช่
ส่งออกก็ไม่เกิด
ครับ
ก็เป็นหนี้ SME กำลังจะเป็นหนี้เพิ่ม
อืม
อันนี้เนี่ยในมุมมองของดร.ออฟดร.ออฟมองไงคะ
คือจริงๆเนี่ยภาครัฐต้องฉลาดพอในการที่จะเลือกธุรกิจที่เป็นธุรกิจว่าเป็นธุรกิจที่โดนช็อกชั่วคราว จากวิกฤตโควิดอันนี้ ธุรกิจแบบนี้ต้องเข้าไปช่วยแต่ถ้าธุรกิจบางธุรกิจที่เป็น zombie business เป็นธุรกิจที่เป็นดาวร่วงอยู่แล้ว
อ่า
รัฐบาลต้องแยกแยะตรงนี้ให้ดีเพราะการเข้าไปช่วยทุกคนทุกอย่าง รวมทั้ง zombie business เนี่ยมันทำให้1เปลืองงบประมาณ 2ผลิตภาพต่ำลง3แรงงานไปอยู่ในภาคที่ไม่มีผลิตภาพอะไรต่างๆนานาเกิดขึ้นเยอะแยะนะครับทีนี้ผมขอเรียนต่อเมื่อกี้พูดถึงเรื่อง
อ่า ข้อที่ 1 ค่ะข้อที่2
นโยบายการเงิน นโยบายการเงินที่ผิดพลาดนะครับ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งที่เป็นข้อผิดพลาดของรัฐบาลคือนโยบายด้านการประคองการจ้างงานอย่างที่ผมเรียนข้อ2ที่ต่างชาติเขาทำกัน
แรงงาน ค่ะ
แล้วเราไม่ได้ทำเนี่ยคือนโยบายทางด้านการประคองการจ้างงาน
ค่ะ
นะครับต่างชาติทำยังไงครับต่างชาติ เป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกว่ารัฐบาลต้องหนึ่งคือต้องเลือกว่าธุรกิจไหนจะอยู่รอด
ก็คือแบ่งเหมือนกัน
ธุรกิจไหนจำเป็นธุรกิจไหนแค่เป็นดาวรุ่งอยู่แล้วเพียงแต่โดนช็อกช่วงโควิดต้องเข้ามา
ก็คือแบ่งระหว่างซอมบี้กับผู้มีชีวิตรอด
ใช่แล้วรัฐบาลเข้าไปช่วยเขาใช้คำว่ามาตรการประคองการจ้างงานภาษาอังกฤษใช้คำว่า
ค่ะ
wage subsidy
โอเค
นั่นคือรัฐบาลจ่ายเงินตรงให้ภาคเอกชน
ค่ะ
ที่มีอนาคต แล้วภาคเอกชนจ่ายเงินตรงนั้นเข้าไปสู่การจ้างงานในบริษัทตัวเองแล้วมีพันธสัญญาว่าคุณจะต้องประคองการจ้างงานตรงนั้นให้ได้
ค่ะ ค่ะ
คุณจะต้องรักษาระดับการจ้างงานนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ได้ถือว่ายิงนัดเดียวได้ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวก็คืออันที่1คือภาคเอกชนจะไม่ล้มเพราะมีคนจ่ายค่าจ้างงานให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันที่2แรงงานจะไม่ตกงาน
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามีรัฐบาลจ่ายค่าจ้างงานให้ในธุรกิจที่จำเป็น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งนี้เขาทำกันทั่วโลก แต่เป็นที่น่าเสียดายครับว่ารัฐบาลเราไม่ได้ทำตรงนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือแรงงานของเราตกงานเกินกว่าความจำเป็น
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
มากนะครับการตกงานเกินกว่าความจำเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นคือมีผล2ระยะฮะขอสั้นๆระยะสั้นเลยก็คือปัญหาหนี้
ค่ะ
คนไม่มีเงิน รายจ่ายเดินหนี้เดินก็จะเป็นปัญหาหนี้เป็นหนี้ครัวเรือนอีกประเด็นหนึ่งคือปัญหาเรื่องกำลังซื้อ
ค่ะ
คนตกงานคนไม่มีงานทำคนไม่กล้าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นกำลังซื้อก็จะมีปัญหากำลังซื้อมีปัญหาการฟื้นตัวของเศรษฐกิจมีปัญหานะครับระยะยาวขอสั้นๆนิดหนึ่งครับระยะยาวเนี่ยผลกระทบจากการที่ปล่อยให้คนตกงานจำนวนมากนั่นหมายถึงว่าสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเนี่ยคือคนตกงานจากภาคอุตสาหกรรม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากภาคบริการในเมืองแล้วเขากลับไปสู่ถิ่นฐานในชนบทและกลับไปทำการเกษตรนะฮะดร.หญิงทราบไหมครับว่าผลิตภาพมันต่างกันระหว่างแต่ละภาคนี้
ไม่ได้ อืม เข้าใจค่ะอันนี้
คนหนึ่งคนในคนหนึ่งคนที่ทำการผลิตในภาคการเกษตรเนี่ยสมมติผลิตได้1บาท
ค่ะ
ไปผลิตในภาคบริการเนี่ยเขาผลิตได้6บาท
ค่ะ
ไปผลิตในภาคอุตสาหกรรมเขาผลิตได้7บาทนั่นหมายถึงว่าผลิตภาพเนี่ยมัน6เท่า7เท่าแต่รัฐบาลก็ปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นว่าคนที่อยู่ในภาค
ค่ะ
sector ที่มีประสิทธิภาพเนี่ยกลับไปสู่ภาคการเกษตรหมดเลยรัฐบาลไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะรัฐบาลควรจะสร้างงานในชนบทให้เกิดขึ้นให้ได้
ค่ะ ต้องบอกคุณออฟอย่างนี้เพราะว่ารัฐบาลมีฐานคิดว่าให้อยู่อย่างพอเพียง <laughs> การกลับคืนสู่ฐานรากในชนบททั้งที่ผลิตภาพอย่างที่ดร.
ครับ ใช่
ออฟบอกเนี่ยมันมูลค่ามันต่างกันตอนนี้กลับมาจี้
ใช่ใช่ ใช่ ครับ
ในประเด็นที่3 คำถามที่3จากที่คุณออฟบอกตอนนี้มาตรการของรัฐ
ครับ ครับ
จะบอกว่าเขาไม่ทำไม่ได้นะเพราะตอนนี้เขาจ่ายเงิน 7,500 ครึ่งหนึ่ง
อืม อ่าครับอืม อืม
ให้กับ แรงงานบริษัทที่เปิดรับแรงงานใหม่ถูกไหมคะที่เป็นนักศึกษาจบใหม่เขาบอกว่าเขาจะซับซิไดซ์ครึ่งหนึ่ง
ครับ ครับอืม ครับ อืมอืมอืม
อันนี้ใช่อย่างที่คุณออฟพูดไหมว่าตอนนี้กำลังไปพยุงแรงงานหรือเปล่าอันนี้ในมุมนี้
หนึ่ง
ลงมาใน detail มาตรการของรัฐหน่อย
คือทำช้าไป สองคือปล่อยให้ตกงานแล้วค่อยมาทำ
อืม
นะฮะให้มีการจ้างงานใหม่แล้วก็ค่อยไป subsidize การจ้างงานไอ้ช่วงที่เขาตกงานกันมหาศาลตอนนั้นทำไมคุณปล่อยให้น้ำมันไหลทะลุลงมาขนาดนั้นนะฮะอันนี้คือการเข้าไปช่วยเมื่อสายแล้วก็ช่วยเมื่อ
อ่า
ไม่ได้ช่วยป้องกันให้คนตกงานนะเพียงแต่ให้คนให้หางานได้
อืมค่ะ
นะครับอันนี้ คนจริงๆคนละประเด็น ทีนี้มาตรการอื่นๆของภาครัฐที่ตอนนี้ทำต่างๆ
ค่ะ ใช่ตอนนี้มี
ชื่อเพราะนะฮะชิมช็อปใช้คนละครึ่ง ช็อปดีมีคืน
เออเออ
เราเที่ยวด้วยกัน
อ่า
ชื่อเพราะฮะแต่ประสิทธิภาพมันสวนทางกับชื่อนะครับเรา รัฐบาลเนี่ยพยายามจะดึงกำลังซื้อ ใช้มาตรการเหล่านี้ในการดึงกำลังซื้อจากพี่น้องประชาชนให้ออกมาใช้จ่าย
ใช่ใช่
แต่อันนี้มันเกิดจากที่ผมได้เรียนคือคนตกงานเยอะ
อืม
คนตกงานเยอะคนไม่มั่นใจคนไม่มีงานทำคนไม่มีกระแสรายได้ตรงนั้นต่างหากที่เป็นหัวใจของการที่เราไม่มีกำลังซื้อแต่รัฐบาลเอามาตรการพวกนี้เข้าไปช่วย
อ่า ค่ะ
ซึ่งผลของมันเนี่ยเมื่อเช้าเพิ่งแถลงว่าไอ้มาตรการถ้าผมจำไม่ผิดไอ้ ไอ้คนละครึ่งเนี่ยมีคนใช้จริงโหตอนนี้เรามีกระแสเงินสดหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ500กว่าล้าน500กว่าล้านกับความเสียหาย2ล้านล้าน3ล้านล้านที่เกิดขึ้นโอ้มันแทบจะไม่มีผลอะไรเลยครับมันเป็นแค่ตัวเลขที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่มีผลใดๆเลยต่อระบบเศรษฐกิจนะฮะ
ค่ะ ถ้าจะสรุปก็คือว่ามาตรการดีๆมีอยู่ตัวอย่างดีๆที่ในต่างประเทศที่เขาทำก็มีให้เห็น
ใช่ใช่
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างรัฐบาลเรา
ใช่ใช่เราเลือกที่จะไม่ทำในช่วงที่จำเป็น
ล่าช้า เลือกที่จะไม่ทำ
ใช่
จนเมื่อถึงทางตัน
ใช่
ถึงจะทำเหมือนเมื่อวานท่าทีของพลเอกประยุทธ์เราเรียกร้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตั้งนานแล้ว
ใช่ ใช่
แต่พอถูกบีบด้วยการชุมนุมอย่างต่อเนื่องและจำนวนผู้เรียกร้อง
ใช่ ครับ อืม
การแก้ไขอย่างต่อเนื่องรวมถึงกระบวนการในสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายค้านด้วย
ครับ อืม
นายกก็มีท่าทีที่ว่า
ใช่
จะแก้และรัฐธรรมนูญแต่อาจจะช้าไปคือโซเลตละ
ใช่บางทีชอบทำอะไรเมื่อสาย
ค่ะ ชอบทำเมื่อสายนะคะงั้นสั้นๆนิดเดียวค่ะขอให้ฝากถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
ครับ ครับ
คุณดร.เผ่าภูมิอยากฝากอะไรถึงค่ะ
จริงๆผู้นำรัฐบาลเนี่ยหรือรัฐบาลเนี่ยในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับถ้า มันมีหลายวิกฤตด้วยกันแต่ถ้าสมมุติเป็นรัฐบาลที่สามารถบริหารเศรษฐกิจได้ถึงแม้จะมีที่มาที่อาจจะไม่ถูกต้องบ้าง ก็ยังพออยู่ได้หรือเป็นรัฐบาลที่ มีความชอบธรรมอยู่แต่บริหารเศรษฐกิจไม่ได้อันนี้ก็ยัง
ค่ะ
พอให้อภัยเพราะคุณเข้ามาถูกต้อง
ค่ะ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับรัฐบาลนี้ก็คือมันเหมือนเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ฮะมุมหนึ่งคือวิกฤตเศรษฐกิจ
ค่ะ
ที่ล้มเหลวอีกมุมหนึ่งคือที่มาและความชอบธรรมไม่ถูกต้องนะฮะแล้วก็สร้างวิกฤตการเมืองเกิดขึ้นอีกด้านหนึ่งคือวิกฤตความเชื่อมั่นว่าคนไม่เชื่อว่ารัฐบาลนี้จะสามารถแก้ไขปัญหาทั้งปัญหาเศรษฐกิจและปัญหาการเมืองได้ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมันคือทั้ง3อันมัน
ค่ะ
วิกฤตทั้ง3อันมันวิ่งตรงเข้ามาสู่จุดเดียวกันจุดตรงกลาง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในประวัติศาสตร์เราเรียนรู้กันว่าถ้าสมมติสามวิกฤตนี้เกิดขึ้นพร้อมกัน การอยู่และการคงอยู่ของรัฐบาลคงเกิดขึ้นได้ยาก
ค่ะ
นะครับทีนี้แนะนำอย่างไรกับพลเอกประยุทธ์ก็ ผมคิดว่าเราควรจะ ทำร่วมกันแล้วเราควรจะ เสียสละเพื่อที่จะไม่ให้ไอ้สามสิ่งนี้เกิดขึ้นนะครับสามสิ่งนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ผมคิดว่ามันจะนำไปสู่ภาวะของการที่ยากที่จะแก้ไขนะครับก็เสียสละเพื่อประเทศครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณดร.ออฟนะคะเผ่าภูมิโรจนสกุลค่ะรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยค่ะและเป็นหนึ่งในทีมเศรษฐกิจคนรุ่นใหม่ของพรรคเพื่อไทยค่ะที่มาร่วมรายการร่วมคลี่คลายวิกฤตของประเทศค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะคะและขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการผ่านเพจของพรรคเพื่อไทยค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ